สวัสดีครับ ก็วันนี้มาคุยเรื่อง วิทยาศาสตร์ถามพุทธธรรมตอบนะครับ ก็ วันนี้จะคุยเรื่อง ในหัวข้อ ทำไมเราไม่เห็นเทวดา แล้วทำไมเราไม่เห็นผี <laughs> ก็จริงๆแล้ว อธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์คือ การมองเห็นของคนมันมีจำกัดนะครับ คนเราสามารถเห็นได้แค่ ช่วงคลื่นของสีรุ้งเท่านั้นเองนะครับ ตั้งแต่แดง ไปจนถึงม่วงนะครับ อันเนี้ย เราจะสามารถเห็นได้ นะครับ แต่ถ้ามันต่ำกว่าแดง แล้วก็มันสูงเกินม่วงนะครับ มันก็ไม่เห็นละ นะครับจริงๆถ้าเปรียบเทียบนะครับ ช่วงที่เราสามารถจะมองเห็นได้เนี่ย เป็นช่วงแคบมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากตัวช่วงกว้างนะครับ ในด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็มาช่วงแคบที่ผมตัดไว้เนี่ย มันเล็กมาก ช่วงเล็กมากๆที่คนมองเห็นเนาะ ก็นั่นแหละเป็นสาเหตุว่าทำไมคนไม่เห็นผี <laughs> แล้วก็ทำไมคนไม่เห็นเทวดา นะครับ จริงๆแล้ว ถ้าในหลัก เราชาวพุทธนะครับ จริงๆแล้ว เราก็รู้อยู่ใช่ไหมครับ ว่ามันมีเทวดาเนาะ เทวดาที่เป็นรูปภพ เราก็อยู่ในชั้นรูปภพนะครับ แล้วก็มีเทวดาที่อยู่ในชั้นรูปภพเหมือนกัน คือ เป็นสัตว์ที่มีลูก นะครับ ที่ประกอบด้วยอุตุธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกว่า มันก็มีบางครั้งที่บางคนเห็นนะ ไม่ใช่ไม่เห็นตลอดนะครับ แต่ก็เป็นช่วงที่สั้นมาก แล้วทำไมเห็นล่ะ จริงๆอยากเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าบางคนเนี่ย เขามีสมาธิจิตสูงเนาะ เปรียบเทียบยังไง ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพ อย่างเช่น เรามีกระบอกน้ำฉีดผ้าใช่ไหม ลองนึกภาพตามนะครับ แล้วเราก็ปรับไอ้หัวฟู่ที่ใช้กระบอกน้ำฉีดผ้าเนี่ย ให้มันโฟกัส ให้มันแค่ แคบลงจนสามารถฉีดน้ำออกไปเป็นเส้นได้ พลังจิตก็เหมือนกัน เวลาคนเอาจิตมาอยู่กับกาย หรือเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจ เราสามารถจะทำให้จิตที่มันซัดสายฟุ้งซ่านเนี่ย เป็น พลังจิตที่สูงได้ มันก็ไม่แปลกที่เวลาคนมีพลังจิตสูงๆ จะมองเห็นอะไรที่มันนอกเหนือจากคนปกติเนาะ โทษนะครับ มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ บางคนบอกว่าเห็นผี เห็นแวบๆเคยได้ยินไหมครับ แล้วบางคนก็ เปิดตาที่3แล้วก็จะเห็นผีแต่จริงๆแล้วไอ้การเปิดตาที่3อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปเห็นผีอย่างเดียวนะ เพราะว่าจริงๆแล้วการเปิดตาที่3เนี่ย มันเป็นการเปิดตาปัญญาหรือการเปิดตาในเนาะ คนที่เห็นจิตเกิดดับในขันธ์ทั้ง4นะครับอันเนี้ย คุณได้ตาปัญญาไปแล้วนะจริงๆมันเหนือกว่าไอ้ตาที่3ที่เห็นผีอีก เพราะว่าเรารู้ไหมครับคือ คนเราเนี่ยมันประกอบด้วยขันธ์ห้า ก็คือตัวจิตใจร่างกายนะครับแล้วก็ความรู้สึกนึกคิด เวลาที่ตาที่3ของคุณเปิดเนี่ยแสดงว่าคุณนั่งสมาธิหรือคุณ คือ พุทธศาสตร์เรามีสมถะกับวิปัสสนาใช่ไหมครับ การนั่งสมาธิเนี่ยทำจิตให้อยู่กับกายแล้วก็ได้รับความสงบเนี่ยอันนี้มันเป็นในส่วนของสมาธิก็คือสมถะเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นจิตเกิดดับในขันธ์ทั้ง4ใช่ไหมไอตัวจิตหรือวิญญาณเนี่ยเห็นมันเกิดดับในร่างกาย ในความรู้สึกนึกคิด อันนี้มันตั้งได้ทีละขันธ์ใช่ไหมครับถ้าเห็นว่ามันเกิดดับได้ในขันธ์ทั้ง4เนี่ยอันนี้จากสมถะก็เลื่อนไปเป็นวิปัสสนา อันเนี้ย มันยิ่งกว่าไปเปิดตาในเห็นผีอีกนะอันเนี้ยตาปัญญาโดยแท้ นะครับเพราะว่าอะไรพระเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าเราเห็นจิตเกิดดับ นะครับ อันเนี้ยเราได้ภูมิธรรมโสดาบันแล้ว เกิดอีกไม่เกิน7ชาติ จะเข้าสู่กระแสนิพพานไปเลย อันนี้เจ๋งกว่าเยอะเลย แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าคนเห็นสิ่งที่มัน ไม่สามารถจะมองเห็นได้อะมันเป็นเรื่องที่ เป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้นะครับอย่างเช่นคุณเคยเห็น UFO ไหม บางคนบอกเคยเห็นนะ แต่บางคนบอกไม่เคยเห็น <laughs> โทษนะครับ เพราะอะไร ก็ไอตัวขันธ์ ไอตัวขันธ์ห้าของเขาอะไอตัวรูปขันธ์ของเขาในขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นกายละเอียดไง แล้วมันก็บางคนบอกว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ในเทคโนโลยีชั้นสูง มันก็จริงเนาะ บางอย่างที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ เราก็ว่ามันมหัศจรรย์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าในทางกลับกันนะ ถ้าเรามองดีๆนะ มองย้อนไปเมื่อ100ปีก่อน ไอ้เครื่องบินที่มีน้ำหนักเป็นร้อยเป็นพันตัน มันเป็นเหล็กทั้งดุ้นขึ้นไปบินอยู่บนอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียงเนี่ย ในปัจจุบันมันจะเป็นไปได้เหรอ จริงไหม เป็นไปไม่ได้เนาะ แต่วิทยาศาสตร์ทำให้มันเป็นไปได้ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติไง ในอนาคตอันใกล้ เราอาจจะมองเห็นมนุษย์ต่างดาวเดินสวนกับเราไปก็ได้ สวนกันไปก็สวนกันมา เพราะเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่ก็เริ่มมาฝึกสมาธิจิตแล้ว จะเห็นได้ว่า หลายหลายท่านเลย อย่างเช่นคุณพีททองเจือ ใช่ไหม ท่านก็เป็นดาราเนาะ แล้วท่านก็ฝึกสมาธิเนาะ เป็นนักแข่งรถอะ นักแข่งรถต้องมีสมาธิดีเนาะ ท่านบอกว่าท่าน เคยเห็น UFO เนาะ ไอ้คนที่มีสมาธิจิตดีอะ จะเห็นอะไรในสิ่งที่ คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจิตใจมันฟุ้งซ่านมาก เหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนกับ กระบอกน้ำฉีดรีดผ้า คนส่วนใหญ่จะ ไอ้คุณภาพของจิตมันจะออกไปในหัวฟู่ซะมากกว่า ฉีดแล้วมันเป็น ฟอง เป็นฟู่น้ำหัวฟู่นะครับ กระจายไปหมดเลย ไม่เป็นเส้นตรงเนาะ แต่คนที่ฝึกสมาธิจิต มันจะมีพลัง มันเหมือนกับอีกอย่างหนึ่งที่มันเปรียบเทียบได้พอจะเห็นภาพนะ มันเหมือนกับคุณต้องการมองสิ่งที่มันเล็กๆ อย่างเช่น ไอ้ รอยแผลเล็กๆบนฝ่ามือ คุณต้องหลีตามองใช่ไหมครับ นั่นแหละ มันก็เหมือนการโฟกัสอะ แล้วทำไมถ้าคุณไม่หลีตามองมันมองไม่เห็นเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันหลีตามองมองในสิ่งเล็กๆ ดันมองเห็นนะ มันก็ประมาณนั้นเนาะ ก็ เป็นเรื่องปกตินะ ถ้ามันพิสูจน์ได้ คนส่วนใหญ่ ยอมรับ แล้วก็เห็นได้ด้วยทั้งความเข้าใจแล้วก็ทั้งตาเนื้อทั้งตาปัญญาเนาะ มันก็จะเป็นเรื่องปกติ แต่ตอนนี้มัน ไอ้เรื่องเห็นสิ่งที่มันมองไม่เห็นอย่างเช่นเห็นผีเห็นเทวดามันเป็นเรื่องไม่ปกติ เพราะว่า คนส่วนใหญ่มันคุณภาพของสมาธิมันต่ำ คุณภาพสมาธิมันต่ำ ใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่อง ต้องใช้เวลาเนาะ ต้องใช้เวลา บางคนอาจจะใช้เวลา ในการฝึกสมาธิ 7 วันบรรลุธรรม บางคนใช้ 7 เดือน บางคนใช้ 7 ปี <laughs> มันก็แล้วแต่เนาะ แต่ถ้าคนไม่ศึกษาพุทธวจนะเลย ไม่ฟังคำตถาคตเลย ทั้งชาติอาจจะไม่บรรลุธรรมเลย เกิดมา แบบงงๆเนาะแล้ว ก็ เสียไปแบบงงๆหลงคิดตลอดทั้งชีวิตมันก็มีเยอะ โดยส่วนใหญ่ 99% อันนี้มันเป็นคำพูดของ ศาสดาเรานะครับ ว่าคนที่ มีความรู้ใน พุทธวจนะหรือคำพูดของพุทธเจ้าเนี่ย มีเท่าเศษดินติดปลายเล็บ เทียบกับดินทั้งโลกโอ้โห มันตีเปอร์เซ็นต์ออกมาไม่ถูกเลย เพราะฉะนั้นนี่พระเจ้าท่านตรัสว่าถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วนะครับ แล้วเราเกิดในดินแดนที่มีพุทธศาสนาเนาะอย่างนี้ต้องรีบเอาคำของพระองค์มาศึกษานะ เพื่อให้ก้าวข้าม สิ่งที่มันเรียกว่า วัฏสงสารนะ คือถ้า เรา ต้องการพรของเทวดา พรของเทวดาก่อนที่เทวดาจะตาย เขาต้องการอะไรรู้ไหมครับพรของเขาอะ จริงๆแล้วเทวดามันมีความสุขมากเนาะ มีอายุยืนมากด้วย ในชั้นดาวดึงส์1วันของเขาเท่ากับ100ปีของเรานะ แล้วก็มีแต่ความสุขอ่ะ แต่พรที่เขาอยากจะขอก่อนที่เขาจะ สิ้นลมนะ สิ้นชีวิตอ่ะ เขาบอกว่าเขาอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ พรของเขานะก่อน จะเสียเขาอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ และ อยากจะพบพระพุทธศาสนา โอ้โหพรของเทวดา <laughs> แต่เราเป็นคนเราอยากจะเกิดเราจะเกิดชาติหน้าเป็นเทวดามันสลับกันเนาะ เป็นเรื่องที่ คิดกันตรงกันข้ามกัน ก็ แต่เป็นเรื่องเข้าใจได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ทุกคนถ้ายังไม่บรรลุธรรม บรรลุเข้าสู่กระแสนิพพานก็คือ มีความไม่รู้ ก็มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นทุกคนมีความอยากหรือตัณหาเป็นเครื่องผูกทุกคน ก็ยังผูกกับ ตัวขันธ์ห้าเนาะ ก็มีตัวร่างกาย เอาต้องมีตัวสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นความว่างนะครับมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกมาผูกกับขันธ์ห้าโดยผูกกับตัววิญญาณขันธ์ก่อนตัวจิตใจก่อน แล้วไปเวียนตั้งในร่างกายความรู้สึกนึกคิดอีกสี่ขันธ์ที่เหลือ อันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ เราทุกคนที่ เป็นมนุษย์ เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งเนาะ วงเล็บความว่าง ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกกับขันธ์ห้า ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้มาศึกษานี่พุทธวจนะ อันนี้เป็นเล่มหนึ่งใน20เล่มนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการ จะอ่านหนังสือนะครับก็ฟังเป็นเสียงได้เนาะเข้าไปในมือถือของทุกท่านเลย แล้วก็ พิมพ์คำว่าพุทธวจนะ ก็ฟังได้เป็นร้อยร้อยไฟล์เลย นะครับ แต่ถ้าใครต้องการก็ กดสั่งซื้อได้ เล่มละ90 บาท <laughs> ขายของด้วย แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับมีไว้ที่บ้านก็ เป็นสิ่งที่ทำให้เรา มีความเจริญอะ ถ้าอ่านเนาะแต่ถ้าไม่อ่านก็ไม่ต้องซื้อนะเปลืองตังค์ <laughs> อยากเชียร์นะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ มันเป็นพรของเทวดาที่มนุษย์ละเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วยังไงเจอกันทุกวันเนาะประมาณ 5 โมงเย็น บวกลบนิดหน่อย นะครับถ้าใคร ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืม subscribe ไว้นะครับแล้วเจอกันทุกวันประมาณ 5 โมงเย็น ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย